เรื่องของการชุมนุมที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะทางทีวีไทยได้ตรวจสอบไปที่ผู้บริหารของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้รับการยืนยันว่ายังไม่มีการพูดคุยกันอย่างเป็นทางการกับทางแกนนำผู้ชุมนุมนะคะรวมถึงข้อเรียกร้องที่ตกลงกันมาก่อนหน้านี้ทางโรงพยาบาลนั้นต้องการให้ผู้ชุมนุมเปิดเส้นทาง2ด้านนะคะแต่ว่าในขณะนี้ผู้ชุมนุมได้เปิดเส้นทางให้ด้านเดียวซึ่งทางโรงพยาบาลระบุว่ายังไม่เป็นไปตามเงื่อนไขและเกรงว่าอาจจะมีผลต่อความปลอดภัยของทางโรงพยาบาลค่ะซึ่งทางผู้บริหารของโรงพยาบาลก็จะมีการประชุมกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้และจะมีการออกแถลงการอีกครั้งหนึ่งนะคะดูเรื่องของผู้ใช้แรงงานนะคะวันนี้วันที่1พฤษภาคมประเด็นเรื่องของแรงงานได้ถูกนำมาพูดถึงนะคะรวมไปถึงกระทรวงแรงงานบอกว่าจะนำข้อร้องเรียนของผู้ใช้แรงงานเข้าพิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารนี้ด้วยรวมถึงจะขยายระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมออกไปอีก6เดือนเพื่อช่วยเหลือแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมค่ะขณะที่เครือข่ายแรงงานที่ยื่นข้อเรียกร้อง9ข้อเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติปีนี้เครือข่ายแรงงานก็ได้มาร่วมกันอ่านแถลงการแล้วก็ยื่นข้อเรียกร้องดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับข้อเรียกร้องที่ยื่นให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติภายใต้คำขวัญแรงงานเข้มแข็งร่วมแรงสามัคคีสดุดีองค์ราชันส่วนข้อเรียกร้อง9ข้อก็คือเรื่องการคุ้มครองสวัสดิการแรงงานขยายสิทธิประโยชน์ประกันสังคมมาตรา 39 และสิทธิการรวมตัวของแรงงานตามหลักองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ภายหลังการยื่นข้อเรียกร้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าจะนำข้อเรียกร้องทั้งหมดไปดำเนินการต่อ
จริงๆทั้ง9ข้อเนี่ยนะข้อ9ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วให้ตั้งกรรมการอันนี้เราตั้งอยู่แล้วนะครับ อีก 4-5 ข้อเนี่ยตรงกับนโยบายของรัฐบาลที่เราต้องทำเรากำลังทำอยู่เช่น กรณีที่ว่า ขอให้ตั้งกองทุน นะครับชดเชยการเลิกจ้างของลูกจ้างนะครับข้อนี้เรากำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ส่วนการให้ความช่วยเหลือแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมืองจะนำข้อร้องเรียนเข้าพิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารนี้แต่เบื้องต้นกระทรวงแรงงานจะขยายระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมออกไปอีก6เดือน ขณะที่กิจกรรมภายในวันแรงงานก็มีการ ล่ารายชื่อของกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่มารวมตัวกันเพื่อผลักดันร่างราชบัญญัติสถาบันความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานพร้อมกับตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนจากผู้ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมเพื่อส่งต่อให้กระทรวงแรงงานอีกช่องทางหนึ่ง ส่วนบรรยากาศวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดต่างๆมีแรงงานพม่ากว่า100คนที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากร่วมกันจุดเทียนถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและขอให้สังคมไทยกลับสู่ภาวะปกติ ที่จังหวัดพิษณุโลกมีการจัดกิจกรรมถวายความจงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติขณะที่ผู้ใช้แรงงานจังหวัดพะเยาและลำปางร่วมแข่งขันกีฬาพื้นบ้านและมอบรางวัลให้กับแรงงานสถานประกอบการดีเด่น นายจ้างและลูกจ้างโรงงานอุตสาหกรรมจังหวัดศรีสะเกษร่วมบำเพ็ญประโยชน์สาธารณกุศลและปฏิบัติจิตให้สงบถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะที่แรงงานในจังหวัดนครราชสีมาพาครอบครัวเดินทางไปพักผ่อนที่สวนสัตว์นครราชสีมาซึ่งส่วนใหญ่ต้องการให้รัฐบาลนั้นช่วยเหลือเรื่องสวัสดิการโดยเฉพาะการประกันสังคม ด้านแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียทยอยเดินทางกลับบ้านและท่องเที่ยวในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาทำให้บรรยากาศบริเวณชายแดนคึกคัก ผู้ใช้แรงงานกว่าพันคนที่จังหวัดสตูลร่วมกิจกรรมการแข่งกีฬาระหว่างสถานประกอบการเพื่อความสามัคคีและส่งเสริมการออกกำลังกายสำหรับปัญหาแรงงานในจังหวัดสตูลพบว่ามีแรงงานนอกระบบกว่าหมื่นรายลักลอบเข้าไปขายแรงงานในประเทศมาเลเซียเนื่องจากได้ค่าแรงสูงกว่าโดยอาชีพที่ได้รับความนิยมคือทำสวนยางพารากุ๊กและพนักงานบริการในร้านอาหาร ไปไหนต่อ วันนี้แรงงานในหลายประเทศทั่วโลกก็ร่วมกันจัดกิจกรรมเนื่องจากวันแรงงานสากลนะคะซึ่งข้อเรียกร้องส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกันคือเรียกร้องให้เพิ่มค่าจ้างดูแลสวัสดิการและขอให้มีการจ้างงานมากขึ้นค่ะไปดูที่กรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซียประชาชนหลายพันคนสวมเสื้อสีแดงและน้ำเงินออกมาเดินขบวนอย่างสงบมุ่งหน้าไปยังทำเนียบประธานาธิบดีซึ่งมีตำรวจ 15,000 นายล้อมทำเนียบประธานาธิบดีพร้อมวางรั้วลวดหนามและเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเตรียมไว้ในกรณีที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นข้อเรียกร้องของผู้เดินขบวนในปีนี้คือให้รัฐบาลรับประกันสวัสดิการสังคมและสิทธิมนุษยชนของแรงงานยุติการจัดจ้างภายนอกหรือ outsource ยุติการปลดพนักงานแบบตามใจชอบ ส่วนบรรยากาศการจัดงานในกรุงไทเปของไต้หวันเต็มไปด้วยสีสันเมื่อผู้ชุมนุมระบายสีบนใบหน้าด้วยสีแดงเพื่อสื่อถึงความไม่พอใจรัฐบาลที่มีนโยบายจ้างเจ้าหน้าที่ชั่วคราวมากขึ้นเพราะต้องการลดการจ่ายเงินค่าประกันและเงินบำนาญซึ่งได้น้อยกว่าเจ้าหน้าที่ประจำ ส่วนการชุมนุมในกรุงโซลของเกาหลีใต้ปีนี้เน้นให้รัฐบาลให้ความสำคัญกับสวัสดิภาพของแรงงานมากขึ้นเนื่องจากเกาหลีใต้เป็นประเทศที่ใช้แรงงานและมีชั่วโมงทำงานนานที่สุดในโลกและมีอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในโรงงานมากที่สุดในบรรดาประเทศสมาชิกขององค์การเพื่อความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ OECD ที่ฟิลิปปินส์การเดินขบวนมีขึ้นหลายจุดในกรุงมะนิลาค่ะตัวแทนแรงงานเรียกร้องให้รัฐคุ้มครองผลประโยชน์ของแรงงานพร้อมขอให้รัฐบาลจัดโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเช่นสนับสนุนให้ประชาชนซื้อบ้านดูแลเรื่องการรักษาและบริการด้านสาธารณสุข ขณะที่ฝั่งยุโรปก็มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันแรงงานสากลเช่นกันที่กรีซสหภาพแรงงานกลุ่มใหญ่ที่สุดประท้วงวางแผนจัดการประท้วงทั่วประเทศเพื่อแสดงความไม่พอใจมาตรการรัดเข็มขัดของรัฐบาลและเพิ่มรายได้เข้ารัฐไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มภาษีลดการจ่ายเงินบำนาญและลดสวัสดิการต่างๆวันนี้แรงงานในหลายส่วนก็ประท้วงเพื่อผละงาน 24 ชั่วโมงด้วย การชุมนุมในเมืองฮัมบูร์กของเยอรมนีกลายเป็นเหตุจลาจลค่ะเมื่อมีผู้ประท้วงจุดไฟตามท้องถนนและปะทะกับตำรวจที่เข้ามาสลายการชุมนุม และที่นครอิสตันบูลของตุรกีการเดินขบวนมีขึ้นที่จัตุรัสกลางเมืองซึ่งในงานนี้ยังมีพิธีรำลึกถึงผู้ประท้วง 36 คนซึ่งเสียชีวิตจากการชุมนุมในวันแรงงานสากลเมื่อ 33 ปีก่อน ศาลของอินเดียได้เตรียมพิพากษาคดีผู้ก่อการร้ายชาวปากีสถานซึ่งก่อเหตุวินาศกรรมที่นครมุมไบเมื่อปลายปี 2551 นะคะซึ่งวันจันทร์นี้ศาลพิเศษของอินเดียก็จะพิพากษานายโมฮัมหมัด อัชมัลอามีซึ่งเป็นผู้ก่อการร้ายของปากีสถานที่รอดชีวิตเพียงรายเดียวจากผู้ก่อการร้าย 10 คนซึ่งก่อเหตุวินาศกรรมนครมุมไบของอินเดียเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2551 ในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิต 166 คน และอินเดียตั้งข้อหาบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุก่อการร้ายทั้งสิ้น 38 คน ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวปากีสถาน เกิดระเบิดฆ่าตัวตายในตลาดที่มีคนพลุกพล่านในหุบเขาสวาทของปากีสถานทำให้ชาวบ้านเสียชีวิต 2 คนบาดเจ็บ 6 คนเหตุเกิดขึ้นไม่นานหลังจากตำรวจสังหารผู้ก่อการร้ายคนหนึ่งและจับกุมไว้ได้อีก1คน เมื่อคืนนี้จีนจัดพิธีเปิดงาน World Expo 2010 ที่นครเซี่ยงไฮ้อย่างยิ่งใหญ่โดยเฉพาะการแสดงจุดพลุและดอกไม้ไฟรวมถึงมีน้ำพุเต้นระบำกลางแม่น้ำและมีผู้นำจากหลายประเทศไปร่วมงานค่ะ ส่วนบรรยากาศวันแรกเป็นที่สนใจอย่างล้นหลามจากชาวจีนทั่วประเทศที่มาชมความยิ่งใหญ่ของงานซึ่งมีประเทศร่วมจัดแสดง 189 ประเทศห้องขายบัตรเปิดทำการตั้งแต่ 6 นาฬิกาโดยมีชาวจีนจากทั่วสารทิศต่อแถวยาวเหยียดเพื่อรอซื้อบัตรผ่านประตูและคาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานตลอดเวลา 6 เดือนรวม 70 ล้านคน
ในปีนี้รัฐบาลมี
เนื่องในโอกาสวันแรงงานแห่งชาตินายกรัฐมนตรีกล่าวผ่านสถานีวิทยุและโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งชาตินะครับถึงผู้ใช้แรงงานและผู้ที่ทำงานด้านแรงงานทั่วประเทศโดยยืนยันว่ารัฐบาลตระหนักดีถึงความสำคัญของแรงงานเพราะเป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดผลผลิตและเป็นทรัพยากรหลักในด้านเศรษฐกิจของประเทศจึงมุ่งมั่นที่จะดูแลและพัฒนาคุณภาพชีวิตและสวัสดิการให้ดียิ่งขึ้นเพื่อยกระดับให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นครับและเชื่อว่าปี 2553 นี้เป็นปีที่ผู้ใช้แรงงานมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหลังตกอยู่ในสภาพวิกฤตเศรษฐกิจทั้งของประเทศและของโลกครับ
ในปีนี้รัฐบาลมีแนวทางในการดำเนินการอีกหลายด้าน เพื่อให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานได้รับการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมาย มีสภาพการจ้างและการทำงานที่ดี มีสวัสดิการที่เหมาะสม และมีความปลอดภัยในการทำงาน เช่นการส่งเสริมและขยายความคุ้มครองประกันสังคมสู่แรงงานนอกระบบทั่วประเทศ เพื่อให้ครอบคลุมผู้ใช้แรงงาน 24.1 ล้านคน